พี่เด่นมาพร้อมกับเรื่องที่มีคนฝากมาเล่าเกี่ยวกับหัวหน้าก่อสร้างที่ไปทำหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเราครับ เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่ผ่านมา มาพร้อมกับเรื่องอยู่ด้วยคน ตอนนี้เราติดต่อกับสายของพี่เด่นได้เป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับท่านเจ้าพระยา
<laughs> สวัสดีครับ ท่านหมาป่า
<laughs> โอ้ช่วงนี้ติดเกมการ์ดกันน่าดู <laughs> นะครับพี่เด่น
อ่าที่เกียรติการน่าดูนะครับ ครับผม
เรื่องนี้เนี่ยมีคนฝากมาเล่าอ่ะพี่
ใช่ครับคนฝากมาเล่าก็ส่งเป็นข้อความมาแล้วก็ รายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้นี่ต้องบอกว่ารับหน้าเสือในการเอาเรื่องจากแฟนคลับมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันแล้วนะ
ก็ก็คงเป็นไฟบังคับ
<laughs> เฮ้ยพี่น่าสนใจเรื่องนี้ครับพี่
ครับผม
เรื่องของ หัวหน้างานก่อสร้างที่เขาไปทำหมู่บ้านจัดสรรที่ประเทศเพื่อนบ้านเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงครับพี่เรื่องนี้
เรื่อง เรื่องนี้เนี่ยจริงๆต้องเจ้าของเรื่องนี่เขาชื่อน้องนานา
ครับ
นะครับนานาเนี่ยเป็นน้องอยู่ที่ประเทศลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้านเรา
ครับ
นะครับแล้วก็นานาเนี่ยก็ได้รับฟังมาจากอาจารย์ ของนานาอีกทีหนึ่งครับอาจารย์ที่มหาลัยนะครับ
ครับ
ของนานาอีกทีหนึ่ง
อืม
เรื่องราวมันก็เป็นเรื่องที่พี่แจ็คเกริ่นไปนะครับเป็นเรื่องของ เอ่ออาจารย์แล้วก็เป็น
ครับ
ตัวแฟนของอาจารย์
ครับ
ที่น้องนานาเนี่ยเอามาเล่านะครับ
ครับ
ขออนุญาตเริ่มเรื่องนะครับพี่แจ็ค
ได้ครับ
อ่า เอ่อน้องนานาเนี่ยก็รับฟังมาจากอาจารย์ของน้องนานาที่เป็นผู้หญิงนะครับโดยโดยที่แฟนของน้องนานาเนี่ยก็เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ครับ อืม
นะครับ วันดีคืนดีเนี่ยก็มีคนติดต่อมาจากประเทศลาว
ครับ
นะครับให้ไป ให้ไปช่วยต่อเติมบ้านหลังหนึ่ง
อืม
ที่ที่นั่นนะครับเมื่อสิบปีก่อน
ครับ
นะครับทันทีที่ ที่แฟนของอาจารย์ท่านเนี้ยนะครับเขาได้รับเรื่องเรื่องนี้มาเนี่ยเขาก็ วันรุ่งขึ้นเขาก็เดินทางไปไปดูสถานที่เลย
ครับ
นะครับก็ไปพบกับตัวเจ้าของบ้าน
อืม
นะครับ ก็ไปดูตัวบ้านแล้วเนี่ยตัวบ้านเนี่ยสร้างเสร็จแล้วนะครับแต่เจ้าของบ้านเนี่ยมีความประสงค์ ต้องการจะต่อเติม
ครับ
นะครับตัวบ้านให้มันใหญ่ขึ้น นะครับแล้วให้มันดูเรียกว่าเขาอยากได้อย่างที่เขาเขาอยากได้นะครับเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ตัวบ้านเนี่ย มันจะเป็นตัวบ้านแล้วก็มีบันไดอยู่ตรงกลางบ้าน
อืม
นะครับเป็นบ้านหลังใหญ่พอสมควรเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีบันไดตรงกลางบ้านตัวบันไดเนี่ยจะเป็นบันไดที่ขึ้นตรงกลางเลยนะครับเพื่อไปชั้นลอย
ครับ
ชั้นสองนะครับแต่ตัวบันไดเนี่ยเอ่อมันจะไม่ไม่ใช่บันไดทึบ
อืม
นะครับมันจะเป็นบันไดที่เรามองเห็น
ครับ
ช่อง ช่องด้านช่องระหว่างบันไดนะครับ
อืม ๆ เป็นบันไดแบบแผ่นไม้ที่ไม่มีแผ่นไม้กั้น ปิดระหว่างช่องว่าง
อ่า ใช่ครับที่มีแผ่นไม้สีน้ำเงินช่องว่างก็จะมองเห็นทะลุไปด้านหลัง
อืมๆๆครับ ครับครับ
นะครับ ก็ตกลงกันว่าอ่ะโอเค รับรับงานนี้
ครับ
นะครับ แฟนอ่าแฟนอาจารย์ท่านนี้ก็รับงานนี้ไปนะครับ ก็กลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็เตรียมลูกน้องไป สามถึงสี่ คนเพื่อจะไปเริ่มงานที่นั่นนะครับ
ครับ
เวลาอาจารย์เข้าไปที่นั่นเนี่ยปรากฏว่าเอ่อที่พักที่ทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็จัดสรรไว้ให้หรือที่ทำงานเนี่ยนะครับ
ครับ
มันอยู่ไกลจากตัวบ้านมากเลย
อืม
มันจะไม่สะดวกในการเดินทางเพราะยามค่ำคืนในประเทศลาวเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยวพอสมควรนะครับ
ครับ
ทั้งหมดก็เลยตัดสินใจนอนค้างที่บ้านหลังนี้
อืม
นะครับโดยที่จุดนอนค้างที่ทางเจ้าของบ้านจัดไว้ให้เนี่ยก็คือจัดไว้ให้บริเวณใต้บันได
ครับ
เนื่องจากว่าตัวบ้านถึงแม้จะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแต่ยังไม่ได้ตกแต่งยังไม่ได้มีที่หลับที่นอนนะครับ
ครับ
ก็เลยด้านโถงล่างที่อยู่ใต้บันไดเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นที่ที่สะดวกที่สุด
ครับ
นะครับที่ที่สะอาดที่สุดก็เลยพักกันตรงนี้
อืม
ทีนี้อาจารย์ผู้หญิงเนี่ยเขาจะเป็นคนอยู่ที่เมืองไทย
ครับ
นะครับเขาก็จะเดินทางไปหาแฟนเขาเนี่ยเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เพื่อจะเอากับข้าวกับปลาเนี่ยนะครับรวมถึงก็ไปหาไปอยู่ด้วยไปช่วยเป็นลูกมือ
ครับ
นะครับที่นู่น
อืม
โดยอาจารย์เนี่ยเขาจะหยุดวันศุกร์และกลับวันอาทิตย์
อืม
นะครับทีนี้เขาก็เดินทางไปที่บ้านหลังนี้นะครับไปนอนค้างในคืนวันศุกร์
ครับ
ระหว่างที่นอนค้างอยู่ครับเอ่อเขานอนอยู่บริเวณใต้บันไดนะครับอาอาจารย์กับแฟนเนี่ยนอนใต้บันไดแต่ลูกมือเนี่ยที่เป็นช่างเนี่ยก็จะนอนอยู่ชั้นลอย
อืม
คือเหมือนแยกกันต่างคนต่างแยกไปนอนแต่ไม่ได้นอนในห้องนะครับ
ครับ
อ่าแล้วระหว่างที่นอนอยู่นะครับเอ่อแฟนแฟนผู้หญิงเนี่ยอ่าอาจารย์เนี่ยครับถูกเรียกอาจารย์แล้วกันนะครับ
ครับ
อาจารย์เนี่ยก็รู้สึกได้ว่าเหมือนมีมือเนี่ยมาโอบบริเวณเอว
อืม
นะครับอันนี้แกก็เข้าใจว่าเป็นแฟนกันนั่นแหละโอบมาที่เอว
ครับ
แต่มือมันเหมือนโอบแน่นขึ้นแน่นขึ้นแกก็เลยตกใจว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆเหมือนกับมีมีอะไรหรือเปล่าพยายามอดแน่นขึ้นเหมือนจะสะกิดเรียกอะไรยังไงแล้วหรือเปล่านะครับ
ครับ
แกก็เลยเอามือเนี่ยไปคว้าตรงตรงมือมือที่ที่โอบมานะครับแต่ปรากฏว่ามือที่โอบมาเนี่ย
อืม อืม
มันมีลักษณะเปียกน้ำ
อุ๊ย
นะครับ
ครับ
แกก็เลยหันไปเพื่อจะไปหันไปหาแฟนนะครับ
อา
ปรากฏว่าพอตอนที่หันไปเนี่ยปรากฏแฟนนอนหันหลังให้
อุ๊ย แฟนไม่ได้หันมากอด
ไม่ได้หันมากอดครับ
ครับ
และแกก็เอามือเนี่ยจับตรงมือที่โอบมาเนื่องจากมันมืดนะครับ
อืม
แต่เห็นได้ว่าแฟนแกเนี่ยหันหลังให้แกก็จับมือตรงที่ที่โอบมาปรากฏว่ามือเนี่ย
ครับ
มันเหมือนเป็นมือที่เปื่อย เละอะไรเงี้ยฮะ
อา
มันไม่เฉพาะคราบน้ำละ
ครับ
แกเขาพยายามจะดิ้นให้แฟนแกเนี่ย หันมาช่วย
อืม
ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย แกลืมตาขึ้นมาเนี่ย
อา
ก็คือแฟนแกเนี่ยกำลังเขย่าตัวแกให้ตื่นอยู่
เออ ครับ
เหมือนอารมณ์ว่าฝัน
ๆ ฝัน อืม
นะเหมือนอารมณ์ว่าฝัน ถ้าวันนี้รุ่งเช้า รุ่งเช้ามาแกก็เลยตัดสินใจไปใส่บาตรนะครับ
ครับ ๆ
เพื่อไปใส่บาตรแล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับ เหมือนกับที่แกฝันเห็นเมื่อคืนแกเข้าใจว่าคงจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
อืม ครับ
นะครับแกก็เลยไปอุทิศบาตรไปใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้นะครับ
อืม
คราวนี้กลับมาคืนวันเสาร์ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับต่างคนเมื่อทำงานเสร็จต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันนอนที่เดิม
ครับ
โดย แกอาจารย์แล้วก็แฟนแกเนี่ยก็นอนบริเวณใต้บันไดเหมือนเดิมเลย
ครับ
คราวนี้ระหว่างที่นอนไปครับอาจารย์ ตัว ตัวเอ่ออาจารย์เนี่ย แกนอนแล้วหันหน้าไปทางบันได
อืม
คือเหมือนนอนตามขวางบันไดนะครับแล้วหันหน้าไปทางบันไดเราก็จะเห็นเป็นร่องเป็นช่องเป็นช่องถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ส่วนแฟนแกก็นอนด้านในถัดจากแกไปอีกทีหนึ่ง นะครับระหว่างที่แก อ่าเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นเคลิ้มเคลิ้มหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกตัวขึ้นมา เหมือนมีคนนั่งอยู่ตรงบันได
ครับ
คือแจ้งนึกภาพนะคือเป็นบันไดแล้วก็นั่งหันหลังอยู่ตรงบันไดเนี่ยแหละครับ
อืม
แกเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า คนนั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวขาว
อุ๊ย ครับ
ตัวขาวซีดเลยนะครับ
อืม
ใส่เสื้อสีเขียวกางเกงขาสั้นสีแดง
ครับ
มัดผมจุก
ครับ
แล้วก็เอน หน้าหันกลับลงมามองทางช่องบันไดลอดมามองหน้าแก
โอ้ย
นะครับแกก็ ตกใจ
ครับ
ตกใจระดับนึงแล้วว่าเป็นใครนะครับ แถมผู้หญิงที่นั่งอยู่นั้นนะก็ดันหัวเราะ หัวเราะใส่อาจารย์ตอนนั้นเลยนะ
อืม
แต่อาจารย์เนี่ยเขาบอกตอนนั้นเนี่ยเขาไม่กลัว
ครับ
เขาบอกว่าว่าคนคนนี้ เหมือนคนมากๆเลย
อืม
ซึ่งแกบอกว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ผีใช่วิญญาณเลยเพราะว่ามันเขามาเป็นลักษณะเป็นคนมาเลยนะครับ
ครับ
แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังนั่งมองอาจารย์แถมยังหัวเราะอยู่อย่างนั้นนะครับ
อืม ๆ
จนอาจารย์เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าใช่คนที่มาเข้าฝันเมื่อคืนเนี่ยพรุ่งนี้จะไปทำบุญให้
ครับ ครับ
เออ เขาก็บอกว่า เอ่อไม่ได้
อืม
แล้วก็อาจารย์เนี่ยก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นจะเอาไงจะให้ฉัน สาปแช่งให้ไม่ไปไม่ไม่ไปผุดไม่ไปเกิดเลยเอาไหม
ครับ
เขาก็เลยตอบกลับมาว่าเออเขาอะอยากอยู่ด้วย
อืม
ให้เขาอยู่ด้วยได้ไหม
อืม
อาจารย์ก็บอกไม่ได้
ครับ
ไม่ได้แต่พรุ่งนี้ฉันจะไปใส่บาตรให้ หลังจากที่สิ้นเสียงคำว่าฉันจะไปใส่บาตรให้ ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปเลยครับ
อืม
อยู่ๆก็หายไปเลยหายไปนั่นเลยแต่คราวนี้อาจารย์ไม่ได้ฝันครับ
ครับ
เพราะแกยืนยันว่าแกคุยออกเสียงแบบชัดเจนเลยว่า คุยกับผู้หญิงคนนี้เหมือนคนเลย
ครับ
แล้วก็หันมาสะกิดแฟนให้ตื่น
อืม
ทุกอย่างไม่ได้เป็นฝันเพราะอาจารย์ไม่ได้ถูกเขย่าตัวหรือไม่อะไรเลยครับทุกอย่างยังอยู่ในภาวะปกติเลย
ครับ
จนมารุ่งเช้าครับรุ่งเช้าก็อาจารย์ท่านเนี้ยก็ไปใส่บาตร ให้กับกับผู้หญิงคนนั้นนะครับเจตนาตั้งตั้งใจให้ใส่บาตรผู้หญิงคนนั้นเลย
อืม
แล้วก็กลับมานอน เอ่อไม่กลับมานอนเพราะว่าวันอาทิตย์อาจารย์ต้องกลับแล้ว
ครับ
ก็ไม่ได้กลับมานอนนะครับก็กลับไปเลยวันอาทิตย์แกก็เดินทางกลับมาที่เมืองไทย
อืม
แล้วแกก็คุยกับแฟนนะครับว่าเจอเจอเหตุการณ์ มีอะไรอยู่บ้างไหม
ครับ
วัน วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเนี่ยแฟนแกบอกไม่เจออะไรเลย
อืม ครับ
ปกติไม่มีอะไรเลย พอวันที่สี่คือวันพฤหัสก่อนที่อาจารย์จะเดินทางไปนะครับ
อืม
วันพฤหัสเนี่ยแฟนแกบอกว่าเมื่อคืนเจอ ว่ามีผู้หญิงมาดึงขามานู่นมานี่
ครับ
แล้วก็บอกว่า ขอมาอยู่ด้วยได้ไหม
อืม
อืม ก็แฟนอาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นเธอต้องไป ตัวอาจารย์นะเขาบอกแฟนบอกว่าเธอต้องไปหาพระละ
อืม ครับ
ไปหาพระแล้วก็ไปขอพระเครื่องเข้ามาห้อยคอหรือมาอะไรก็ได้นะ
อา
เพื่อจะให้อยู่ตรงนี้ได้นะครับ
ครับ
พอแฟนอาจารย์เนี่ยเขาไปเจอพระ ที่วัดนะครับปรากฏว่า
อืม
พระเนี่ยเขาที่ที่ที่ประเทศลาวเนี่ยเขาไม่ได้ให้เป็นพระเครื่องมาเขาก็ให้เป็น เหมือนสายสิญจน์
ครับ ครับ
อะไรมาสักอย่างเลยนะครับ แล้วก็มาผูกข้อไม้ข้อมือ
อืม
ก็กลับมานอน ปรากฏว่านอนไม่ได้พี่แจ๊ค
ครับ
ก็มีอาการเดิมอีกนะครับ
อืม
จนวันรุ่งขึ้นอาจารย์เนี่ยก็เดินทางไปนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็ตัดสินใจว่าคงนอนไม่ได้แล้วเพราะว่าคือเขามากวนทั้งคืนเลยมาดึงขามานู่นมานี่
ครับ
นะครับก็เลยตัดสินใจคุยกับเจ้าของบ้านว่าขอย้ายไปนอนข้างนอกได้ไหมพอมีที่ทางไหนไหมที่มันจะใกล้กับบ้านเนี่ย ที่จะให้หลับนอนได้
ครับ
นะครับ เอ่อเจ้าเจ้าของบ้านเนี่ยก็จัดที่ที่บริเวณเขาบอกว่าเป็นบริเวณตลาดเก่า
อืม
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านไม่ไกลนะครับ
ครับ
แล้วก็ล้อมสังกะสีเนี่ย ไว้ให้นะครับเพื่อกันไม่ให้คนภายนอกเนี่ยเห็นเหมือนเป็นส่วนตัวขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ ก็ทั้งหมดก็ไปนอนที่บ้านที่ที่ที่สังกะสีที่ถูกจัดไว้ให้ที่ล้อมไว้ให้นะครับบริเวณตลาดเก่า ระหว่างที่ทั้งหมดนอนอยู่ปรากฏว่ามันไม่ได้มันไม่ได้จบแค่นั้นครับ
อืม
มันมีเสียงมาเคาะ บริเวณสังกะสีโดยรอบเลยครับเคาะรอบที่เขานอนเลย
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าฉันอยากอยู่ด้วย
อา
เคาะไปแล้วก็บอกว่าเออคือเหมือนกับว่าอยากจะมาอยู่ด้วยให้ได้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
จนสุดท้ายแล้วคือเหมือนกับว่าทั้งอาจารย์แล้วก็ทั้งทั้งแฟนอาจารย์เนี่ยคือเขาก็ไม่ไหวแล้ว
อา
เขาก็เลยไปไปหาพระอีกทีนะครับ
ครับ
คราวนี้พระเนี่ยเขาบอกว่าเขาเรียกทำเป็น ที่นั่นเขาบอกว่า ทำเป็นเขาเรียกพาข้าวทิพย์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืมอืมๆ
เขาเรียกว่าพาข้าวทิพย์ที่ที่คนลาวเนี่ยเขาจะเรียกอย่างนั้นเพราะว่า เหมือนกับว่าเป็น ทำอาหารให้กับ วิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว
ครับ
เพื่อจะได้ หลุดกันหายกันอย่างเงี้ยนะครับ
อาๆ
ปรากฏว่าทำไปแล้วเนี่ยครับ เอ่อ ไอเสียงที่มันเกิดขึ้นบริเวณที่
อา
โดยรอบสังกะสีเนี่ยในคืนถัดมาเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีอยู่ครับ
อา
จนอาจารย์เนี่ยเขามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า อันเนี้ยอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าจะเป็น ผีแม่ไม้ก็เลยให้ทุกคนเนี่ย
ครับ
ที่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
ทาทาเล็บคือทาสีเล็บมาตามความเชื่อ
อืมๆ
หรือทาสีเล็บว่าเป็นเป็นผู้หญิง
ครับ
นะครับตามความเชื่อของคนที่นั่นอะไรเงี้ยก็ทาสีเล็บ ปรากฏว่า เอ่อ ที่พักที่นั่นเนี่ยมันไม่สะดวกครับพี่แจ๊ค
ครับ
จนทุกคนจะต้องย้ายกลับไปพักที่บ้านเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่างานเขาเร่งมา
ครับ
แล้วมันก็คงจะเป็นเรื่องของเวลาที่ไม่ไม่ทันจริงๆก็เลยต้องกลับไปนอนที่บ้าน
ครับ
ปรากฏว่าเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ
อืม
พี่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ก็มาดึงขาดึงแขนทีมงานแล้วก็ตัว แฟนของอาจารย์เขาเนี่ยทุกคืนเลยจนสุดท้ายเนี่ย
อืมอืม
อาจารย์ต้องกลับไปบอกเจ้าของบ้านเลยว่า อันเนี้ยขอไม่รับแล้วก็เงินไม่คิด
อืม
ขอจบงานแต่เพียงเท่านี้เลยได้ไหม
ครับ
นะครับเจ้าของบ้านก็ตกลงเจ้าของบ้านก็ยินยอมนะครับ ยินยอมที่จะจะจบมันแค่นี้
ครับ
เพราะทราบว่าคงไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับจนสุดท้ายก็พากันกลับมาที่เมืองไทย
อืม ครับ
แล้วก็ทำบุญยกใหญ่คือเหมือนทำบุญถวายนู่นถวายนี่ให้กับ
อืม
วิญญาณดวงนั้นนะครับ
ครับ
จนสุดท้ายวิญญาณดวงนั้นก็ไม่ไม่ได้เจออีกเลยครับหลังจากที่ทำบุญที่เมืองไทยไปแล้ว
เออ ฮะ
ครับเรื่องเรื่องก็มีประมาณนี้
เดี๋ยวนะที่นู่นก็มีความเชื่อเรื่องผีแม่ม่ายคล้ายๆกับบ้านเราอะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ตามที่น้องนานาบอกเนี่ยคือทางนู้นก็จะมีความเชื่อ
อืม
เรื่องของเรื่องของแบบนี้เหมือนกันคือด้วยความที่วัฒนธรรมเรากับลาวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ
ครับครับ แล้ววิธีการแก้ก็คล้ายๆกันด้วยนะครับคือทาเล็บทาเล็บแดง
ก็น่าจะเป็น ใช่ทาเล็บแดง
เออเป็นการแก้เคล็ด ทีนี้เนี่ย
ใช่ใช่
วิญญาณตนนี้เนี่ยคือ เขาอยู่ในบริเวณนั้น หรือ หรือ มาจากที่อื่นอันนี้ก็ไม่รู้
คือเขาเชื่อว่าวิญญาณดวงนั้นอยู่ในบ้านหลังนั้น
อ๋ออยู่ในบ้านหลังนั้นเลย
ใช่ครับอยู่ในบ้านหลังนั้นเลยแต่เมื่อคนพวกนี้เข้าไปทำงานแล้วเนี่ยเขาก็จะพยายาม
อื มอืม
คือ ตามไปด้วยทุกที่อ่ะ
อืม อืม
ตามเฉพาะคนกลุ่มเนี้ย
ครับ
ไปด้วยทุกที่เพราะว่าเจ้าของบ้านเองเนี่ย
อืม
คือเขายังไม่ได้เข้าอยู่
ครับ
แต่เขาอยู่อีกที่หนึ่งเขาก็ไม่ได้เจอ
อืมอืม
รวมถึงคนแถวนั้นก็ไม่ไม่มีใครเจอนะครับ
อืม แต่ถ้าเป็นผีแม่ไม้บ้านเราเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม
จะเป็นผู้หญิงที่ออกมาจากเมืองลับแล แล้วก็มาตามล่าหาวิญญาณของผู้ชาย
อืม
เอาไปเป็นเหมือนทาสเหมือนบริวารที่เมืองลับแลของตัวเองเลยเป็นที่มาของคำว่าผีแม่ไม้ แต่นู้นเนี่ยเหมือนกับว่าวิญญาณดวงเนี้ยเขาเขาอยู่ในบ้านหลังนั้น
อ่า
หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ผีแม่ไม้อาจจะเป็นวิญญาณที่เคยเสียชีวิตอยู่ที่นั่น แล้ว แล้วต้องการที่จะเกาะบุญใครสักคนหนึ่ง
อืม
เพื่อที่จะไปผุดไปเกิดหรือมาแค่มาขอส่วนบุญหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เนี่ยคือพยายามที่จะมาขออยู่ด้วยมาขอติดตัวไปด้วย
ใช่มาขออยู่ด้วย
อืม อืมถ้าเป็นผีแม่ไม้ของเรามันกลับกันไงหลักเขาไม่มาขออยู่ด้วยแต่เขาต้องการเอาวิญญาณของผู้ชายไปอยู่กับเขา
ครับ
อันนี้คือความเชื่อ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
เออเออ
แต่แต่ก็ที่น่าแปลกก็คือพอเวลาทาเล็บไปแล้วเนี่ยเขาเขาก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เจอเป็นตัวเป็นตนนะครับ
อืม ครับ
แต่ได้เจอแค่เสียงก็เหมือนเขาจะลดลง
อืม อืม นะฮะแต่ที่นู่นไม่ได้มี
อืม
เหมือนกับอ่าพระเครื่องพยัญเหมือนของเราแต่เป็นลักษณะของสายสิญจน์
ใช่ใช่ครับเขาเขา
พันที่แขน
เออเขาเรียกว่าเป็นเหมือนอะไรนะ
อืม
ฝ้ายดิบฝ้ายดิบที่เขาพันเป็นเส้นๆขึ้นมาเออมันผมว่าอารมณ์คล้ายๆสายสิญจน์บ้านเรา
ครับ
นะครับเป็นเป็นเขาเรียกเป็นฝ้ายข้อมือเนาะฝ้ายข้อมือ
เออ อืมอืมเหมือนเป็นที่อ่าพระ อาจท่านอาจจะปลุกเสก นะครับเอาไว้ป้องกันสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ครับ เออนะครับส่วนพิธีกรรมตัดความสัมพันธ์ก็คล้ายๆกับบ้านเรา คือตัดความสัมพันธ์กันไปเลยว่าเฮ้ยไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันแต่ดูเหมือนว่า
ครับ
เขาจะไม่มันไม่ได้ผลไง
ใช่เหมือนมันเหมือนมันไม่ได้ผลนะครับ
เออ ครับครับนะฮะได้ครับพี่เด่นนั่นคือเรื่องของขออ่าอยู่ด้วยคนนะครับที่มี
อืม ครับ
น้องคนหนึ่งเนี่ยเขาฝากพี่เด่นมาเล่า
ใช่ใช่ใช่ครับมันเป็นน้องชื่อนานานะครับฝากมาเรื่องนี้มา
นะครับโอเค ครับผม ได้ครับพี่เด่นคืนนี้ขอบพระคุณมากนะครับท่านเจ้าพระยาที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับ <laughs> ยิน ยินดีครับยินดีครับท่านหมาป่า
<laughs> คือต้องบอกคุณผู้ฟังอย่างนี้ก่อนว่ามันไม่ได้ จับจ้วงหรือว่าอะไรนะคือมันเป็นเกมการ์ดชื่อว่าโค่นอำนาจเขาจะมีเจ้าพระยามีราชทูตมีอะไรพวกนี้ก็ถือการ์ดคนละใบแล้วก็เล่นกันส่วนหมาป่านี่ก็จะชื่อเกมมนุษย์หมาป่า
ใช่ อือฮึ ใช่ใช่ไม่ไม่มีการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเรื่องจะสนุกสนุก
<laughs> ไม่มีไม่มี ถูกมันเป็นเล่นเกมที่แบบคอยเชือดเฉือนกันซะมากกว่า
อ่าไม่ใช่เฉือนกันสนุกสนุก
นะครับผม โอเค ได้ครับพี่เด่นยังไง
ยังไงก็
ขอบพระคุณมาก
ขออนุญาตฝากไว้นิดนึงครับพี่แจ๊คเนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับชาวจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ได้ครับพี่ ครับ ครับ
ทุกท่านแล้วก็เอ่อบริเวณโดยโดยรอบเคียงนะครับที่ผจญภาวะโควิด
ครับ
สิบเก้า ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี
ถูกต้อง
นะครับ
นะฮะและที่สำคัญคือทุกคนตอนนี้ต้องติดตามสถานการณ์ข่าวสารอย่างใกล้ชิดอัปเดตวันต่อวันเราต้อง
ใช่ครับ
ย้อนกลับไปเหมือนแรกๆอีกแล้วนะต้องคอยติดตามข่าวอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ต้องคอยติดตามข่าว
เออ นะฮะ
จริงก็มีมีมีช่องทางในการติดตามค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
อ่าก็ยังไงก็ฝากติดตาม
นะ ได้ครับพี่เด่นฮะ
ได้ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับพี่เด่นครับ
ครับขอบคุณมากๆครับท่านหมาป่าครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ